ในป่าในเขาในถ้ำในเหว ก็มีประเพณีถวายเทียนในพรรษา แต่ปัจจุบันนี้ความจำเป็นส่วนนั้นก็หมดไปแล้ว เพราะว่าโลกมันพัฒนาขึ้นเจริญขึ้น เราก็ไม่ได้ใช้ ก็เลยว่าทำยังไง มันให้แสงสว่างเหมือนกัน แต่ว่าได้อานิสงส์ทันทีก็คือ ไฟฟ้า หลอดไฟก็จึงแนะนำให้ญาติโยมว่าเออปีนี้เรา ถวายหลอดไฟฟ้าเพื่อที่จะเปลี่ยน ให้เป็นหลอดประหยัดทั้งหมด ทั้งวัด มีชำรุดบ้างก็ไว้ซ่อมแซม เป็นนโยบายให้ญาติโยมได้ ทำบุญด้วยแสงสว่างในพรรษา แล้วก็ส่วนผ้าอาบน้ำฝน ความจำเป็น ตอนนี้ก็น้อยไปแล้ว เพราะว่า มีผ้าขนหนูก็ไม่ใช่ว่าจะต้องอาบน้ำฝน กลางแจ้งหรือตามท่าตามแม่น้ำลำคลอง นี่ก็มีห้องน้ำห้องท่า ความจำเป็นก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ที่อยู่ในโลกอยู่ในธรรมชาติก็ต้องรู้จักปรับ ปรับปรุงการใช้ จะเดิมๆอยู่ไม่ได้ อย่างการจุดธูปจุดเทียนอย่างนี้ก็เหมือนกัน จริงๆในสมัยพุทธกาลก็ไม่มีพิธีจุดเทียนจุดธูป บูชาพระรัตนตรัยบูชาพระ เทียนก็คือจุดเพื่อให้แสงสว่าง ท่องบทสาธยายมนต์ส่องทางจงกรมไต่ประทีปโคมไฟตามถนนหนทาง ส่วนธูปก็เมื่อก่อนก็ใช้สำหรับเพื่อ จุดเพื่อใช้ควัน ใช้ควัน ป้องกันเหลือบยุงไร ที่จะมารบกวนในขณะ เดินจงกรมหรือนั่งสมาธิหรือขณะ พักผ่อนนอนหลับอย่างนี้ ก็จุดธูป เพื่อใช้ควันนั้น ป้องกันสัตว์ สัตว์ที่จะมารบกวน แต่ยุคต่อต่อมาก็เลย มันก็มาเปลี่ยนแปลงประยุกต์เข้าไปว่า จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยจริงๆไม่ใช่ เทียนธูปไว้ จุดเหตุผลประสงค์อย่างอื่นไม่ใช่ว่าจุดบูชา แต่บูชาจริงๆครูบาอาจารย์ท่าน เน้นย้ำแนะว่าจริงๆแล้วการบูชาก็คือสิบนิ้ว ที่พระพุทธเจ้า แนะนำหรือทรงสั่งสอนเป็นระเบียบแบบแผนการสักการะการไหว้การเคารพกัน อัญชลี วันทา อภิวาทเนี่ย ก็คือ สิบนิ้ว สิบนิ้วนี่แทนดอกไม้ดอกบัว แทนดอกบัว หรือแทนหัวใจ แทนหัวใจ การบูชาด้วยจิตด้วยใจเราจะถอดหัวใจมาบูชาไม่ได้ ก็นี่แหละ หัวใจ เพราะว่าเราพนมมือคล้ายๆหัวใจเรา ถอดหัวใจออกมา การนอบน้อมสักการะบูชา น้อมด้วยจิตด้วยใจ จิตใจก็น้อมด้วย คือเอากายเป็นแนวทาง ใจก็น้อมไปด้วย สองอย่างต้องประกอบกันนะ ไม่ใช่ว่าไหว้เฉยๆ หรือกราบเฉยๆ ในใจไม่น้อม เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงแนะนำให้โยมเวลากราบนะ ให้กล่าวด้วย อย่างกราบที่หนึ่ง ให้กล่าวว่าพุทโธเมนาโถ ซึ่งมีความหมายว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า นาถะนาโถนี่แปลว่าที่พึ่ง ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า คือไม่ใช่สักแต่ว่ากราบปุ๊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 บไป แต่ให้ใจน้อมไปด้วย บุญก็เกิดขึ้น ใจน้อมไปบุญเกิดขึ้น เพราะคำตรัสคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ตอนท้ายว่า อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ญาติโยมพอได้ยินสุขังพลังสาธุเลย แต่ไม่รู้ความหมายว่าท่านหมายถึงอะไร จริงๆไม่ได้ให้พรนะ แต่เป็นคำสอน เป็นคำสอน ผู้ที่จะเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ คือพรสี่ประการ จะเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ เคารพอ่อนน้อม ต่อผู้ที่มีคุณ เป็นผู้ที่ควรเคารพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่เนี่ย บุคคลลักษณะเช่นนี้ จะเจริญด้วยพรสี่ คือให้มีอายุ วรรณะสุขะพละ อายุก็อายุยืนยาว ยืนยาวนาน วรรณะก็ผิวพรรณผ่องใส จะเป็นผิวดำผิวคล้ำก็ผ่องใสอย่าง อย่าง เห็นไหมนางสาวจักรวาลผิวดำก็มีนะ ไม่ใช่ว่าผิวดำไม่สวยไม่ใช่ ถ้าไม่สวยเขาไม่ได้เป็นนางงามจักรวาลนะ จะสวย ตามสีผิวของเขา ตาม ตามชนเผ่านั้นๆ วรรณะผิวพรรณ สุขะ ความสุขหรือสุขภาพ สุขะความสุขกายสบายใจ ไปตรงไหน ไม่มีระแวงภัยคนสุขกายสบายใจ ความหวาดระแวงก็ไม่มี อย่างโยมทานข้าวโยมหวาดระแวงไหม แต่ว่านั่งดูญาติโยมนะ ทานข้าว ถ้าเป็นสัตว์ เป็นอย่างอื่นโยม มันกินไปมันหนีไปนะ กินไปก็ลอกแรกลอกแรกตามันระแวง <laughs> คุณจะมีคนจะ ตีหัวกูว่า แต่ทุกคนกินข้าวนะทานข้าว อย่าง ปลอดภัยใช่ไหม ไม่ได้ระแวงเลยกินสบายใจเฉิบเลย โยมลองดูที่ไก่พวกไก่พวก เราวางให้ข้าวให้มันก็กินก็จริง ทั้งกินทั้งวิ่งทั้งจิกทั้งระแวงนะ กลัวจะโดนค้อนเรา อ่า สัตว์ทุกตัวโยมสังเกตดูหมูหมากาไก่ เวลามันกินมันจะระแวงภัยอยู่ในนั้นนะแต่มนุษย์เราเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งว่าเวลากินนะไม่ระแวง <coughs> แต่ถ้าทำผิดไม่แน่ อ่าแต่ทำผิด มีคดีมีอาญากินก็ <laughs> ต้องระวังเหมือนกัน กลัวเขาจะมาจับมา ขังมาคุมมาขัง กินก็ทั้งระแวง <coughs> บางทีก็ด่วนไรก็สำลักไปเลย อ่า พละ คือคือพลานามัย สุขภาพร่างกายพรข้อที่สี่คือ ทุกคนก็ปรารถนา พลานามัยที่ดีนะ อยากให้มีสุขภาพดี ไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงแหละอันนี้ก็คือข้อสำคัญเพราะว่า ถ้าสุขภาพดี โอกาสที่ใจจะดีมันมากโยม มีเปอร์เซ็นต์มากโยม แต่ถ้าตราบใดที่ใจมันไอ้ร่างกายมันไม่ดี มันรวนนะ จะรักษาใจมันรักษายากโยม จะรักษาใจให้มันนิ่งให้สบายให้สงบให้เยือกเย็นมันยาก ถ้าองค์ประกอบมันไม่ดี เพราะงั้นอยากให้มีสุขภาพดี เหมือนเราบางทีเราให้พรคนป่วยนะ ให้ทำใจดีๆให้ใจสบายก็ลองลองมาเป็นเราดูสิ เราจะทำยังไงในขณะที่ว่ากายมันไม่สบาย มันก็ ดิ้นรนใจมันก็กวัดแกว่งไปตามสภาพร่างกาย เพราะฉะนั้นสุข พลานามัยเนี่ยสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละเนี่ย จะเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ เพราะฉะนั้นจึงพาญาติโยมกราบหลายๆรอบ ยิ่งกราบยิ่งสุขภาพดี เห็นไหมครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านกราบประจำไม่รู้กี่รอบนะ อ่า โรคปวดเข่าโรค โรคอื่นๆก็ไม่ค่อยเป็นนะครูบาอาจารย์อายุแปดสิบเก้าสิบยังเดินเหินคล่องนะ อืมเราอย่าขี้เกียจกราบ เพราะฉะนั้นมาที่นี่แล้วจะพากราบ อย่างน้อยๆนี่แปดครั้งเก้าครั้งนะ เก้าครั้งสิบสองครั้ง <coughs> นับดูกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษนะ กราบบุรพาจารย์ระลึกถึงนู่น ตั้งแต่ องค์หลวงปู่ เสาหลวงปู่มั่นเนี่ยระลึกไปไกล ถึงครูบาอาจารย์จนมาถึงสืบทอด ที่เรา เป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ให้คำแนะนำสั่งสอนใน ตกมาถึงรุ่นเราเนี่ย แล้วก็พ่อแม่ กราบระลึกให้ถึง แล้วก็กราบ พระมหาเถระในที่ประชุมนั้นๆแสดงความเคารพนอบน้อมต่อ องค์ประธานในที่ประชุมนะอย่างในที่นี้ก็มีหลวงตา หลวงตาสมพร พระครูวรธรรมพินิจ ซึ่ง หลวงตาก็ได้มาอยู่ ในสาขาที่ สี่หรือที่ห้า หลวงตาที่พร้อมๆกันกับ กับวัดบัวเนี่ย ต้องถามหลวงพ่อทองคูณว่าสาขาไหนหลวงตา ที่ห้าหรือสี่หลวงตา ลำพูนก่อนหรือหลวงตาก่อน หลวงตาหลวงตาสี่นะที่สี่ ที่นี่ที่สามโยม ที่เบรเมนท่านมหาเปิ้ล สาขาที่สอง ที่นี่ที่สาม หลวงตาที่สี่หลวงพ่อสุริโยเนี่ยที่ห้าที่ห้าสตาวางาหก เดนมาร์กเจ็ดแล้วก็สโลวาเกียแปดนะ อันนี้ก็ขาดอยู่หลายสามวัดไม่ได้มา ก็ ต่อไปก็จะให้ญาติโยมได้ พากันถวาย ผ้าอาบน้ำฝนผ้าไตรจีวรและก็ต้นผ้าป่าเป็นลำดับต่อไปหลังจากนั้น ก็จะ ทำให้พรเนาะให้หลวงตาเคารพธรรมสักหน่อยแล้วก็ให้พรหลังจากให้พรเสร็จพระสงฆ์ จะได้พาญาติโยมขอขมาพระรัตนตรัย ในช่วงเทศกาลพรรษาตามพุทธประเพณี อันดีงามของชาวพุทธเราเมื่อถึงยามเข้าพรรษา ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็จะ ไป คารวะ ไปขอขมากรรมครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้พอที่จะไปถึงที่เราเคารพศรัทธา ขอขมาต่อกัน ญาติโยมก็ทำได้นะประเพณีนี้ก็คือว่าบางอย่างเราอาจจะล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลังหรือรู้ตัวก็ก็ดีไม่รู้ตัวก็ดี เราก็จะได้ ปลดเปลื้องภาระละวางโทษเหล่านั้นออกอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมอย่าให้เป็นเวรซึ่งกันและกันขอขมา อืมคือให้ลดชั่นใช่บ้างรีลีสออกบ้างอย่าให้มันสะสมก็มันก็เป็นโทษนะ นะ กรรมเหล่านี้บางทีก็เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติ อย่างบางทีภาวนาไปมันติดขัดเนี่ย เคยไปขอไปประมาทพลาดพลั้งพ่อแม่หรือประมาทพลาดพลั้งครูบาอาจารย์